ถ้าเกิดวันหนึ่ง กบที่อยู่ในกะลานี้ ได้ออกไปเจอโลกภายนอกสักครั้ง แล้วถ้ามันได้ดีขึ้นมาล่ะ พี่ว่าพี่อยากสู้ดูสักครั้งหนึ่ง
เล็ก
ครับคุณเติร์ด
พี่มีธุระอยากจะคุยด้วย เดี๋ยวตามพี่มาหน่อยนะ
ได้ครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณเติร์ด
เล็ก พี่มีธุรกิจใหม่ อยากให้แกไปทำด้วย พี่เห็นแกตั้งใจทำงานและขยัน ถ้าธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ อาจจะพลิกชีวิตแกได้นะ
ผมต้องไปปรึกษาภรรยาผมก่อนครับ
ได้ แกไปถามภรรยาแกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาให้คำตอบพี่
ครับ แล้วเป็นธุรกิจอะไรเหรอครับ ขอบคุณครับคุณเติร์ด ไว้ผมจะมาให้คำตอบนะครับ ป่ะบีม เราไปนั่งพักกัน บีม ตอนนี้เงินเก็บเราเหลืออยู่เท่าไหร่
พี่ถามบีมทำไม พี่จะเอาเงินไปทำอะไร
พอดีคุณเติร์ดเขามีไอเดียทำธุรกิจใหม่ เขาเลยมาชวนพี่ลงทุนด้วย แต่พี่ดูๆแล้วก็ไม่เลวนะ ธุรกิจนี้น่าจะไปได้ดี พี่ว่าพี่สนใจจะลงทุนกับคุณเติร์ด
พี่เล็ก พี่จบแค่มัธยมนะ ความรู้ก็ไม่ได้มีมากมายอะไร พี่จะไปทำธุรกิจกับเขาได้ยังไง พี่เลิกคิดซะเถอะ
คนที่ไม่จบมัธยม แล้วชีวิตเขาประสบความสำเร็จก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมบีมพูดกับพี่แบบนี้ล่ะ
ทำไมบีมจะพูดกับพี่แบบนี้ไม่ได้ บีมพูดผิดตรงไหน หรือมันไม่จริง พี่ก็เป็นแค่คนธรรมดารากหญ้าคนหนึ่ง บีมเองก็เหมือนกัน บ้านเรา ฐานะก็ไม่ดี การศึกษาก็ไม่ได้สูงมาก แถมความสามารถก็ไม่มี บีมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเป็ดตัวน้อยๆอย่างเราจะกลายเป็นหงส์ได้ พี่เล็ก บีมไม่ได้หวังอยากให้พี่รวยล้นฟ้าหรอกนะ
ถ้างั้น เราลงทุนน้อยหน่อยก็ได้ ยิ่งตอนนี้ลูกเราก็ยังเล็กอยู่ พี่ยังมีแรงสู้พร้อมรับความเสี่ยง จะว่าไปธุรกิจนี้มันเกี่ยวกับเกม พี่ว่ายังตีตลาดได้อยู่นะ
ทำไมพี่ไม่เข้าใจที่บีมพูดเลยเหรอ ดูเพื่อนพี่แต่ละคนสิ มีใครประสบความสำเร็จบ้าง แล้วดูอย่างเพื่อนบีมสิ มีใครเกิดมาบนกองเงินกองทองบ้าง สังคมที่เราอยู่ มันก็เป็นได้แค่นี้แหละ เหมือนกับกบในกะลา ไม่มีทางออกไปเจอโลกภายนอกหรอก ไม่มีทางออกไปเจอโลกภายนอกหรอก พี่ตั้งใจทำงานของพี่ไปเถอะ พี่อย่าฝันอะไรที่มันเป็นลมๆแล้งๆเลย ธุรกิจที่พี่อยากทำ ถ้าประสบความสำเร็จขึ้นมา เราก็รอด แต่ถ้ามันเจ๊งล่ะพี่ เราไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วลูกจะทำยังไง พี่คิดถึงอนาคตลูกบ้างไหม
พี่ยอมรับนะว่าบีมพูดถูก สังคมที่เราอยู่ มันก็เป็นแบบที่บีมพูดแหละ ถ้าธุรกิจไปได้ดี เราก็รอด แต่ถ้ามันเจ๊ง เราก็คงแบกรับไม่ไหวหรอก บีมเคยคิดไหม สังคมที่เราอยู่ตอนนี้ ที่เหมือนกบอยู่ในกะลาแบบนี้ ถ้าเกิดวันหนึ่ง กบที่อยู่ในกะลานี้ ได้ออกไปเจอโลกภายนอกสักครั้ง แล้วถ้ามันได้ดีขึ้นมาล่ะ พี่ว่าพี่อยากสู้ดูสักครั้งหนึ่ง บีมกลัวขาดทุน พี่ก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็เหมือนที่บีมพูดแหละ เพราะว่าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว ถึงแม้ธุรกิจที่เราจะทำจะทำให้เราขาดทุนหรือว่าเจ๊ง เราก็แค่กลับมาเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม มากสุด ชีวิตเราก็แค่เหนื่อยกว่าตอนนี้หน่อย ที่รัก คนเราอย่าไปดูถูกและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีตัวเองเลย พี่ยอมรับนะ ว่าพี่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง แต่พี่ จะไม่ยอมรับโชคชะตาตอนนี้หรอกนะ ชีวิตนี้โอกาสที่จะพลิกชีวิตพี่ มีไม่มากหรอกนะ พี่อยากใช้เวลาช่วงนี้ ตอนที่ลูกเรายังเล็ก เพราะตอนนี้ พี่ยังกล้าที่จะเสี่ยง ครั้งนี้บีมช่วยสนับสนุนพี่หน่อยนะ ได้ไหม
พี่เล็ก ถ้าพี่มั่นใจขนาดนี้ บีมก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับพี่
ขอบคุณนะ ถ้าเกิดวันหนึ่ง กบที่อยู่ในกะลานี้ ได้ออกไปเจอโลก ถ้าเกิดวันหนึ่ง กบที่อยู่ในกะลานี้ ได้ออกไปเจอโลกภายนอกสักครั้ง แล้วถ้ามันได้ดีขึ้นมาล่ะ พี่ว่าพี่อยากลองสู้ดูสักครั้ง
มั่นใจกว่านี้หน่อย
พี่ว่าพี่อยากลองสู้ดูสักครั้ง
มั่นใจหน่อยนะเสียง
พี่ว่าพี่อยากลองสู้ดูสักครั้งหนึ่ง พี่ว่าพี่อยากสู้ดูสักครั้ง พี่ว่าพี่อยากลองสู้ พี่ว่าพี่อยากลองสู้ดูสักครั้งพี่อยากสู้สักครั้ง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
พี่ว่าพี่อยากสู้ดูสักครั้ง
สู้ดูสัก
3 2 action
พี่ว่าพี่อยากสู้ดูสักครั้งหนึ่ง บีมกลัวขาด